สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่องดอกคูณบ้านนา มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาปลูกหัวหอมแขกในแก้วกาแฟ อันนี้ก็เป็นปลูกไว้ได้ประมาณ 20 มื้อแล้วเนาะ ใบก็ยาวแล้วเนาะ พร้อมที่สิเก็บไปใส่อ่อมใส่แกงได้แล้วค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นหอมแขกเนาะ ซื้อมาแต่ตลาดโลหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นการที่เฮาสิเลือกหัวหอมมาปลูกเนาะ ว่าเลือกหัวแบบใด เฮาก็สิเลือกหัวแบบนี้นะพี่น้อง ที่เขาแทงยอดแทงหน่อออกมาเนาะ ส่วนมากหัวหอมแบบนี้สิมีหน้าหนาวหลายเนาะ หน้าหนาวคือว่าพร้อมที่สิปลูกแล้วก็สิแตกยอดแตกใบจั่งซี้หลายเนาะ เวลาเฮาไปซื้อตลาดเฮาสิเลือกเอาแบบนี้ เป็นหัวหอมแบบนี้ก็สิสำหรับเอามาไว้ปลูกโดยเฉพาะเนาะ แบบนี้ก็แตกยอดแตกใบไว อันนี้ก็เป็นแก้วกาแฟที่เฮากินแล้วเฮาเก็บไว้เนาะ สิมาใส่สำหรับการปลูก ก่อนเฮาสิปลูกเฮาก็เจาะรูอยู่ก้นแก้วให้ เพื่อให้น้ำระบายออกมา เพื่อให้หัวหอมเฮาบ่เน่าเนาะ มื้อนี้ก็ใส่สามแก้ว อันนี้ก็เป็นดินที่เตรียมไว้สำหรับปลูก เป็นดินถุงแล้วก็ผสมกับปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบหมัก ก็เป็นดินไว้ใช้สำหรับการปลูก ใส่ประมาณนี้เนาะค่ะ บ่ต้องเต็มแก้ว นี่ค่ะ ก็สิใส่ประมาณนี้ บ่เต็มแก้วเนาะ เฮาเตรียมดินไว้เรียบร้อย เฮาก็เอาน้ำหดดินให้เปียกๆ เนาะ หดลงในแก้วเลย พอเฮาเตรียมดินเรียบร้อย เฮาก็สิมาตัดหอมเพื่อที่สิปลูกลงในดินเนาะ <coughs> พอเฮาตัดจุกหอมแล้ว เฮาก็เสียบลงในดินเลย นี่ค่ะพี่น้อง ก็เสียบหัวหอมลงประมาณนี้เนาะ ก็ได้สามแก้ว แก้วละสี่หัว พอเฮาปลูกเรียบร้อย เฮาก็เอาดินโรยทางหน้าจักหน่อย ดินโรยทางหน้าแล้วเฮาก็หดน้ำอีกเทื่อหนึ่งให้เปียก ค่ะ คลิปปลูกหอมแขกในแก้วกาแฟไว้กินใบแบบง่ายๆก็แล้วแหละเนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ